ธรรมสวัสดีค่ะพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ญาติมิตรของเราที่อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะคุณแม่จะอัญเชิญพระพุทธชยันตีองค์ดำนาลันทาพระผู้เป็นเลิศในการเยียวยาไปชวนพวกเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พระองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ เพราะจิตใจของเราที่ไม่ขุ่นมัว คำว่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้ ท่านได้เดินทางไปมามากกว่า 60 จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะและจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของเราที่ท่านจะกลับมาเพื่อขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้โพธิญาณของท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมีไฮดรอลิกที่จะยกผู้ป่วยสามารถขึ้นไปแตะองค์ท่านได้ด้วยนะคะ ขอให้เรามาร่วมกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาคือวันที่ 22 เดือนกรกฎาคมวันเข้าพรรษาและในวันที่ 25 เดือนกรกฎาคมคุณแม่สันสนีจะได้มีโอกาสไปรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่ง 22 ถึงวันที่ 25 เป็นวันสำคัญที่เราจะกลับไปรับใช้ท่านขอให้เรามาชวนการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีดวงตาเห็นธรรมรู้ตื่นและเบิกบานอย่างสงบเย็นเป็นสุขร่วมกันนะคะธรรมสวัสดีค่ะ